สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเรื่องแจก coin ใน Shopee ดีไหม แจกกับไม่แจกแตกต่างกันยังไงนะคะ แล้วก็จะมาสอนวิธีการแจกโค้ดในไลฟ์ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ ขอหน้าจอ อันดับแรกนะคะทุกคนเข้ามาที่หน้าจอ ไลฟ์ของตัวเองเลย อันนี้ใครที่มีปุ่มไลฟ์แล้วนะคะ ก็สามารถกดเข้าไปได้เลย หัวข้อเรื่องเราจะตั้งอย่างไรก็ได้นะคะ ปอนตั้งว่าทดสอบ ตัวนี้รายละเอียดนะคะ มีก็ได้ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ เราจะพิมพ์ยังไงก็ได้เดี๋ยวปอนจะบอกว่าตรงนี้มันจะขึ้นตรงไหนในหน้าจอไลฟ์นะคะ เพิ่มสินค้า ตัวนี้เราสามารถเพิ่มร้านคนอื่นของใครก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลย หรือว่าเราจะเพิ่มเฉพาะ สินค้าของร้านเราก็ได้นะคะ ใส่ได้หมดเลยลูกค้า ใส่ได้หมดเลยค่ะทุกคน ใส่กี่อันก็ได้นะคะ ไม่มีจำกัดเนาะ ใส่ไปเลย โอเค ต่อไปกดสำเร็จนะคะ ทีนี้ อันนี้คือสินค้าที่เราจะแสดงในถุงส้มนะ เราก็กดต่อไป ทีนี้ขออนุญาตกลับกล้องนะคะ มันซ้อน โอเค แต่พอเรากดแจก coin นะคะ อ๋อ โอเค กดแสดงถุงส้มก่อนทุกคน ถุงส้มตัวนี้เรากดแสดงสินค้าตัวไหนก็ได้ สินค้ามันก็จะมาโชว์ตรงหน้าจอตรงนี้นะคะ ถ้าเราอยากจะขายตัวนี้เราก็เปลี่ยนแสดงก็ได้ หรือว่าเราจะเพิ่มขึ้น ตรงเนี้ยเราจะเพิ่มโค้ดนะคะ ทุกคน เราก็กดตรงนี้เข้าไป โค้ดส่วนลด ตัวนี้เป็นโค้ดร้านค้าที่ปอนสร้างไว้สำหรับแจกลูกค้านะคะ เป็นโค้ดของร้านค้านะทุกคน หรือว่าถ้าเราเข้าร่วมแคมเปญอะไร ระบบก็จะใส่โค้ดในถุงส้มให้เราโดยอัตโนมัติ เราก็จะสามารถแจกโค้ดของระบบได้เช่นกันนะคะ โอเค อันนี้ปอนใส่โค้ดของร้านค้าไปแล้วนะ แล้วก็ในส่วนของเรื่อง coin นะคะ เราจะแจก coin เรากดตรงนี้ นี่นะคะ กดเข้าไป ตรงนี้เราสามารถตั้งค่าได้ว่าเราต้องการแจกเท่าไหร่ ปอนจะแจก100 บาท ขั้นต่ำ ตรงเนี้ยในส่วนที่เราจะแจกให้คนที่เข้ามาดู เขาอยู่กับเรา 5 นาที เขาถึงจะเก็บได้1ครั้งนะคะ ตอนแรกระบบเซตแบบ เซตต่ำสุดก็คือ 0.10 นะคะ ตัวนี้เราสามารถจะแจกเท่าไหร่ก็ได้
ไม่ต่ำได้มากกว่านั้น คือเราพิมพ์ได้เลยเราเลือกได้เลย
ใช่ต่ำ
แต่ว่าจุดทศนิยม2ตำแหน่ง
ใช่ อันนี้คือระบบ ในระบบก็คือถ้าเราไม่เปลี่ยนอะไรก็คือต่ำสุดก็คือ 0.1 ไง เราเปลี่ยนก็ได้ เราจะเปลี่ยนเป็น 0.5 ก็ได้ หรือว่า 0.01 ก็ได้ อันนี้คือต่ำสุดๆแล้วนะคะ
แล้วก็อันนี้คือจำนวนครั้งที่เก็บได้ก็คือตัวนี้หารตัวนี้นะครับ จะได้ออกมาเป็นจำนวนครั้ง
โอเค
จะเก็บได้1ครั้งก็ต่อเมื่ออยู่กับเรา5นาทีนะครับ เพราะฉะนั้นคือถือว่าถูกมากเมื่อเทียบกับค่าโฆษณาในแพลตฟอร์มอื่นนะ
โอเค งั้นไปเลย อ่ะแล้วก็กดบันทึกนะคะ ทุกคน
อันนี้เป็นกี่เท่าไหร่
0.001
ลองดูดิเก็บได้กี่ครั้ง
เก็บได้1,000 ครั้ง ก็นี่ไง
10,000 ครั้ง
เอา10,000 ครั้ง
อันนี้คือ100หาร 0.01 เก็บได้10,000 ครั้งนะครับ10,000 ครั้ง เพราะฉะนั้นจำนวนนาทีรวมของคนที่จะเก็บ10,000
โอเค
ครั้งหมดเนี่ยก็คือ 50,000 เท่าไหร่ 50,000 นาที 50,000 นาทีนะครับจำนวนนาทีรวมนะ
อืม
ประมาณนี้
โอเค ถ้างั้นบันทึกแล้วนะ
บันทึก
โอเค เริ่มเลยนะ
คอยก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีอะไรอีก
ก็ไม่น่ามีแล้ว
มีฟิลเตอร์มีกลับกล้องไม่มีอะไรแล้วแจกโค้ดไปแล้ว
อ่ะฟิลเตอร์เรา ไม่จำเป็นก็ได้เพราะว่า
ฟิลเตอร์อย่าบวกถ้าเกิดบวกแนะนำบวกนิดหน่อยครับ
ใช่ เพราะว่า
อย่าไป ปรับเยอะสีมันจะเพี้ยนลูกค้ามันจะเห็นของแบบ
อืม
ไม่เลียวนะครับไม่เลียวนะ
โอเค ประมาณนี้ ปอนก็ส่วนมากไม่ค่อยปรับก็จะอยู่ที่ประมาณ50เนาะ
50
โอเค งั้นเริ่มเลยนะ
เอาตรงนี้ออกเอาแจ้งเตือนผู้ติดตามออกแจ้งเตือนผู้ติดตามตรงนี้หมายถึงว่า
โอเค
ถ้าเกิดเราไลฟ์
คนที่ติดตามเราอยู่
พอผ่านไป3นาทีปุ๊บคนที่ติดตามเราอยู่จะได้รับการแจ้งเตือนนะฮะเขาก็สามารถกดเข้ามาดูไลฟ์เราได้อันนี้ไม่แจ้งเตือนแล้วกันเดี๋ยวจะไปรบกวนคนอื่น
อ่ะ โอเค งั้นเริ่มเลย
พอเริ่มเข้ามาปุ๊บ นี่หน้าแจก
อ่ะ
coin สินค้า ถุงส้ม แล้วก็มีอะไรอีก
อ่ะ เดี๋ยวจะโชว์วิธีการแจกโค้ดนะคะ ทีนี้
เอาดูฟังก์ชันตรงนี้มันมีฟังก์ชันใหม่ก็คือ co-stream กับโพ
อืม
แล้วกดไว้ได้เลย co-stream นี่คือเวลาคนที่เข้ามานะครับคนเข้ามาจะสามารถขอร่วมไลฟ์กับเราได้ก็คือมันจะแบ่งหน้าจอเป็น2หน้าจอบนกับล่างนะฮะก็คือ2ร้านค้าคุยกันได้อะไรประมาณนี้
อืม แล้วเราก็สามารถแจกโค้ดได้
ไลฟ์พร้อมกัน
ตัวนี้ อันนี้คือแจกได้แค่แบบแจกโค้ดร้านนะคะ
ที่เราเซตไว้เมื่อกี้มันจะขึ้นอย่างนี้
ใช่ อ่ะ มันจะขึ้นให้ สำหรับคนที่เข้ามาดูก็สามารถเก็บเข้าไปได้นะคะ หรือว่าถ้าเป็นโค้ดระบบ ระบบก็จะใส่ไว้ในถุงส้มให้เราเหมือนกัน เราก็สามารถกดแจกได้เหมือนกัน
แล้วก็โพลครับอันนี้ก็คือเวลาเราแบบ ยังไงดีโพลสมมุติว่าเราขายเสื้อผ้าหรือขายอะไรอย่างนี้เราสามารถ
อ่ะ เหมือนเอาไว้แบบทำแบบสอบถามดีกว่าทุกคน อ่ะ
จะได้รู้ว่ากลุ่มลูกค้าเราเป็นกลุ่มไหนนะครับชอบแบบไหนอะไรอย่างนี้ได้นะ
ใช่ เราจะสร้างโพลสำรวจว่า คนที่อยู่ดูอยู่ตอนนี้ไซส์อะไรบ้าง S M L XL เพื่อจะสามารถเอาไปจัดการเรื่องไซส์ที่เราจะสามารถเอามาขายได้ในอนาคตประมาณนี้ใช่
จัดการสต็อกได้นะฮะ
ว่าเราจะหนักไปทางไซส์ไหนดี สมมุติว่าลูกค้าไซส์ M กับ L เยอะ เราก็อาจจะหนักไป M กับ L ก็ได้ที่เราจะเอามาสต็อก ลดความเสี่ยงนะคะ โอเค
แล้วก็กดไว้ได้เลยอันนี้เอาไว้เป็นกิจกรรมเอาไว้แจกของแถมก็ได้หรืออะไรอย่างนี้เพราะว่ามันจะมีให้เลือกนะครับกดไว้ได้เลย
อืม อ่ะ กดไว้ได้เลยนะคะ ตรงนี้
ตรงนี้นะฮะคือผู้ที่สามารถเข้าร่วมได้คือผู้ชมทุกคนหรือว่า
เฉพาะ follower
จะเปลี่ยนเป็นผู้ติดตามก็ได้ถ้าเกิดคนที่เป็นผู้ชมนะครับแล้วเข้ามาปุ๊บ ยังไม่กด follow เขาจะไม่สามารถเข้าร่วมได้เพราะฉะนั้นเขาก็จะถูกแบบเอ้ยกด follow ไหมเพื่อเข้าร่วมหรืออะไรประมาณนี้นะฮะเป็นการกระตุ้นผู้ติดตามได้เดี๋ยวจะ ทำให้ดูในฝั่งของลูกค้าด้วยเดี๋ยวสลับไปอีกเครื่องหนึ่งแล้วกันเนาะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวสลับอีกหน้าจอหนึ่งนะคะ อ่ะ
เดี๋ยว โอเค ออก stop อันนี้ เข้าอีกเครื่องหนึ่งสักครู่นะฮะเครื่องนี้ก็ยังไลฟ์อยู่นะ
จะให้ดูในฝั่งของลูกค้านะคะ
เข้ายัง
แป๊บนึง อ่ะ ห้ามถ่ายเห็นข้างล่างนะ นั่งไม่เรียบร้อย โอเค ตัวนี้นะคะ หน้าจอของในส่วนของลูกค้า เดี๋ยวตอนนี้ปัญหาปอนก่อนว่าอยู่ตรงไหน น่าจะล่างๆเลย
ตอนนี้คนดู 12 คนเวลาเขาเรียงเขาจะเรียงตามลำดับนะครับจำนวนผู้ชมนะ แล้วก็ priority พวกร้านพิเศษร้านแบบ Shopee Shopee เขาจะเรียงตามลำดับนะครับจำนวนผู้ชมShopee Shopee TH Shopee Live หรือว่า
โอเค
Shopee U หรืออะไรอย่างนี้จะมี priority สูงเอาโอเค
อ่ะ
เนี่ยครับอันนี้ฟังก์ชัน Co-stream ที่บอกเมื่อกี้นะฮะจะสามารถ ขอเข้าร่วมได้ขอเข้าร่วมก็จะแบ่งหน้าจอกันไลฟ์2ร้าน
ส่งคำขอเข้าร่วมประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้ค่ะที่บอกว่าต้องอยู่กับเราถึง 5 นาทีก่อนถึงจะสามารถเก็บได้ ตอนนี้ปอนเข้ามาอยู่หน้าจอไลฟ์ของตัวเองนะคะ
นี่นะฮะ
ตอนนี้ก็
อีก 4 นาทีครึ่งจะเก็บ coin ได้ 0.01
ใช่ คือลูกค้าต้องอยู่กับเรา 5 นาทีโอกาสขายของเราก็คือเพิ่มมากขึ้นนะคะ
จะดีกว่าแพลตฟอร์มอื่นๆตรงที่ว่าบางทีสไลด์นิ้วผ่านก็คือเสียค่า ad ไปแล้วนะฮะแต่อันนี้จะเสียก็ต่อเมื่อเขาอยู่ครบนะฮะ
ใช่ อย่างบางที Facebook อย่างเงี้ย เราโดน ad อย่างเงี้ย คือแค่บางทีเราเลื่อนมันผ่านไม่ได้ตั้งใจด้วยซ้ำ คือเราก็โดนค่า ad ไปแล้วนะคะ หรือว่า มือลั่นโดนข้อความอย่างเงี้ย เพจก็โดนค่า ad แต่ว่าเนี้ยคือลูกค้าอยู่กับเราถึง 5 นาทีเลย
ต่อไปลองไปในถุงส้มดู
อ่ะ ต่อไปไปในถุงส้ม
ตรงนี้คือโค้ดที่เราแจกเมื่อกี้
ใช่ เราสามารถกดเก็บโค้ดได้ อันนี้คือมองในมุมของเป็นลูกค้านะคะ
มองในมุมลูกค้านะครับ
นี่ อ่ะ
อันนี้ที่เก็บไม่ได้เพราะว่ามันเป็นร้านตัวเองนะฮะ
เป็นร้านตัวเองนะคะ โอเค
แล้วก็เขาก็สามารถกดเนี่ยสินค้าต่างๆใส่ตะกร้าไว้ได้หรือว่ากดซื้อได้นะฮะ
ใช่ อ่ะ
ต่อไปเป็น อันนี้โค้ด stream ก็มีไม่มีอะไรอันนี้ฝั่งลูกค้า
ให้ดูในฝั่งลูกค้าเฉยๆ
จะไม่ค่อยมีอะไรประมาณนี้ แล้วก็ เดี๋ยวลองออกนิดนึง ที่เราแจกโค้ดตรงนั้นนะครับลองสไลด์หาร้าน จะมีบางร้านนะครับเนี่ยเวลาเราแจก coin มันจะขึ้นตรงหัวเดี๋ยวอย่าเพิ่งสไลด์เยอะ อ่ะเวลาเราแจก coin นะครับ มันจะขึ้นตรงหัวตรงนี้นะ เนี่ยตรงหัวมุมบนขวาอย่างนี้ จะดึงดูดผู้ชมนะครับ
อืม
แล้วก็อีกอย่าง คือเวลาเราเข้ามาในหน้า Shopee Live ปุ๊บ หน้าแรกที่เราเจอคือหน้า Reward Coin แล้วก็ค่อยเป็นสินค้าใหม่ทั้งหมด Beauty แม่และเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นหน้าที่มี priority สูงสุดก็คือ Reward Coin นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรา อยากมีผู้ชมเยอะ เราต้องอยู่ในหน้า Reward Coin แล้วก็อยู่อันดับบนๆนะครับ จะมีอัตราการมองเห็นที่สูงกว่านะฮะ
อือฮึ
เดี๋ยววิธีการหรือเทคนิคหรืออะไรเดี๋ยวจะไปวิเคราะห์อีกทีหนึ่งคือคลิปหน้านะครับ อันนี้น่าจะเป็น อีกเรื่องหนึ่งเรื่องใหญ่ ๆ เลย
โอเค
นี่อย่างเขาแจ้งนี่ 0.11 0.12 ก็ว่าไป แต่ มันจะมีอีกอันหนึ่งคือสมมุติว่า coin เราหมดแล้วปุ๊บ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะเปลี่ยนกลายเป็นแจกโค้ดแทนนะครับ เพราะว่าเราใส่โค้ดเข้าไปในถุงส้ม ก็จะกลายเป็นแจกโค้ดแทน
อืมอันนี้คือเทคนิคเลย
เพราะฉะนั้นใส่โค้ดไว้ครับ
นะคะ
ใส่โค้ดไว้ แค่สร้างโค้ดแล้วก็ใส่ ก็ช่วยดึงดูดได้เหมือนกัน ดึงดูดผู้ชมได้เหมือนกันนะฮะ
อืมโอเค
ไหนดูมีอะไรต้องพูดอีก อ๋อ มันจะมีอีกเรื่องหนึ่ง คือสมมุติว่า โอเค สมมุติว่า เราแบบ
ขอเปิดช่องตัวเอง
มีลูกค้าที่แบบ F แล้วไม่โอนหรืออะไรเงี้ย เราต้องการจะบล็อกลูกค้า พอเราบล็อกไปแล้วนะครับ คือเขาไม่สามารถแชทได้ แต่ว่า เขายังสามารถคอมเมนต์ได้ในไลฟ์นะครับ ตรงนี้นะเราสามารถบล็อกคอมเมนต์ได้นะ วิธีการบล็อกคอมเมนต์ก็คือกดไปที่คอมเมนต์
ของคนคนนั้นที่เราต้องการจะบล็อก
ของคนคนนั้นแล้วกดระงับแค่นั้นเอง
ใช่แต่ว่าตอนนี้เรา
ตอนนี้อยู่ในฝั่งของลูกค้าครับ
ไม่มีตัวอย่าง
อยู่ในฝั่งของลูกค้า ก็ลองดูนะครับ ลองใช้ดูกันนะ ประมาณนี้
โอเค
โอเค จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ
เราสอนสร้างโค้ดอ่ะอีกต่ออีกคลิปหนึ่งใช่ไหม
จบแล้ว
โอเค
โอเค ประมาณนี้ ขอบคุณครับ